สวัสดีครับ มาฝึกอ่าน นิทานคำคล้องจอง ที่มีคำประสมกับสระเออไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมครับ จงจำนะเธอ จงจำนะเธอ จงจำนะเธอสระเออครูชี้ สระเออมากมีครูชี้ชูนำ อย่าเผลอจำไว้ ต่อไปให้จำ จะบอกเป็นคำจงจำนะเธอ หนังสืออ่านเสริมทักษะอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลีรักสุธี ครูวิทยาฐานะ เชี่ยวชาญภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่สอง